ร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เพื่อสร้างคุณค่าพัฒนาสังคมไทยกับรายการสำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนึกของสังคมค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด มิถุนายน อ่า สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อ่า เป็นวันศุกร์ที่ สิบแปด นะคะ ขออภัยค่ะ <laughs> อยู่กับดิฉันอรดาสุพรรณสิทธิ์ค่ะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอ๋อขออภัย ทางวิทยุจุฬานะคะ Chula Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ภายใต้แนวคิดสานสรรค์สังคมปัญญาค่ะ กลับมาพูดคุยกับสำนึกของสังคมกันเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาหกนาทีเศษๆแล้วนะคะ วันนี้สำนึกของสังคมค่ะ จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า สิทธิ ของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะ ซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้มาพูดคุยกัน แต่ช่วงนี้นะคะ มีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากกันนิดนึงนะคะ จากทางสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะ ซึ่งได้มีประกาศรับสมัครข้าราชการ สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ และข้าราชการตามกฎหมายอื่น เพื่อเข้ารับการเลือกสรรแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ประเภทอำนวยการระดับต้นนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด แปด ตำแหน่งด้วยกันค่ะนะคะ แปด ตำแหน่งที่ว่านี้ก็คือ ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ผู้อำนวยการกลุ่มงานคลัง ตำแหน่งที่สอง ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ศึกษาและประสานงานด้านสิทธิมนุษยชนในภูมิภาคผู้อำนวยการกลุ่มงานเฝ้าระวังและประเมินสถานการณ์สิทธิมนุษยชนหนึ่ง ผู้อำนวยการกลุ่มงานความร่วมมือสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศสอง ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒ กลุ่มงานพันธกรณี และ มาตรฐานสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ ผู้อำนวยการกลุ่มงานเสนอแนะการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายหนึ่ง และอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ผู้อำนวยการกลุ่มงานนิติการค่ะนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เปิดรับสมัคร จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ ก็คือถึงวันศุกร์หน้านะคะ เปิดรับสมัครในวันและเวลาราชการตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สามารถดาวน์โหลดแบบต่างๆนะคะ รายละเอียดต่างๆได้ทางเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ค่ะ เอ่อ เอ็น เอช อาร์ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หัวข้อข่าวสมัครงานนะคะ ก็เข้าไปดูรายละเอียดดูตำแหน่งต่างๆ แล้วก็แบบฟอร์มแบบใบสมัครอะไรต่างๆได้นะคะ ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะ เอาละค่ะ ช่วงต่อไปเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของสิทธิของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศกันค่ะ
สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ค่ะ ก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องของสิทธิที่ไม่เท่าเทียมของกลุ่ม แอล จี บี ที หรือว่ากลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะ หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยกันในสำนึกของสังคมนะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของสิทธิของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศแล้ว ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ยังถือเป็นเดือนที่เป็นเดือนแห่งความภูมิใจของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยนะคะ ซึ่งมีการประกาศกันตั้งแต่ปี สองพัน ในสมัยของประธานาธิบดีบิลคลินตันนะคะ แล้วก็ในอีก เก้า ปีต่อมาในสมัยของประธานาธิบดีบารักโอบามา ก็ได้ประกาศให้เดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของชาวหลากหลายทางเพศนะคะ ซึ่งในประเทศไทยเองก็มีเอ่อพี่น้องที่เป็นกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะ เช่นเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆทั่วโลกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ ไปพูดคุยกันกับคุณเปรมปรีดาปราโมทณอยุธยาค่ะ เป็นอุปนายกสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะคุณเปรมปรีดาคะ
สวัสดีค่ะคุณอ้อม
ค่ะ ต้องขอความรู้สักเล็กน้อยนะคะ ถึงเรื่องของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะ รวมไปถึงบทบาทหน้าที่ของสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ ขอเริ่มคุยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ เอ่อสมาคมเอ่อฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยนะคะถ้าพูดประวัติโดยย่อเนี่ยนะคะก็คือมีการรวมกลุ่มกันนะคะตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ สัญญาณติดขัดมีปัญหานิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยนะคะ ซึ่งในภาษาอังกฤษนั้นใช้ตัวย่อว่า แอล จี บี ที นะคะ แอล จี บี ที นั้นก็นะคะ ย่อมาจาก Lesbian Gay Bisexual และเอ่อ Transgender นะคะ ซึ่งเราจะมาคุยกันต่อในเรื่องนี้ค่ะ กับคุณเปรมปรีดาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ฮัลโหลได้ยินชัดขึ้นไหมคะ
ชัดเจนแล้วค่ะ
ค่ะ ยังอยู่ที่ประวัติย่อของสมาคมฟ้าสีรุ้งใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะสั้นๆนะคะก็คือเริ่มรวมกลุ่มตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ
อืม
ชื่อเริ่มต้นก็คือชมรมเส้นทางสีรุ้งนะคะ แล้วก็มาปรับชื่อนะคะ
อืม
แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เป็นกลุ่มเป็นองค์กร ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
อืม
ก็เปลี่ยนเป็นองค์กรฟ้าสีรุ้งนะคะ และปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็จดทะเบียนค่ะ เป็นสมาคมนะคะ
อืม
กับกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
อืมค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยสมาคมฟ้าสีรุ้งมีสำนักงานและศูนย์กิจกรรมสิบแห่งด้วยกันแล้วนะคะ คุณอ้อม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ บทบาทหน้าที่ของสมาคมทำอะไรกันบ้างคะ
ค่ะก็ ค่ะ ดูแลในเรื่องของสุขภาพ และก็การป้องกันการรับเชื้อ เอช ไอ วี เป็นหลักนะคะ
อืม
รวมทั้งดูแลในเรื่องของสิทธิ
อืม
มนุษยชนด้วยค่ะ ก็มีเรื่องร้องเรียนจากชุมชนเข้ามาถึงเรา
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของความไม่เท่าเทียมระหว่างเพศเนี่ยค่ะ
อืม
หลายกรณีเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่ง เอ่อ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ก็โลกเรานี่เปิดกว้างในเรื่องของความหลากหลายทางเพศมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน เยอะขึ้นมามากเลย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงมี
ค่ะ
เอ่อ ประเด็นต่างๆ มี มีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างในบางเรื่อง บางหัวข้อที่เกี่ยวกับกลุ่มพี่น้องที่มีความหลากหลายทางเพศ อยากให้คุณเปรมปรีดาช่วยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนิดนึง
ค่ะ
โดยเฉพาะในสถานการณ์ในประเทศไทยเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็ เอิ่ม จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการ อ่า กีดกันเลือกปฏิบัติเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากเล่าสามวันห้าวันก็ไม่จบนะคะ คุณอ้อม
อืม ค่ะ
แต่ว่าประเด็นหลักๆเลยเนี่ยตอนนี้ที่เครือข่ายนะคะ ในเรื่องของความหลากหลายทางเพศและ แอล จี บี ที พี่น้อง แอล จี บี ที ไอ คิว เอ็น เนี่ยนะคะ
ค่ะ
กำลังผลักดันก็คือเป็นสองประเด็นหลักๆนะคะ ผ่านร่างพรบเรื่อง อ่า สมรสเท่าเทียมเนี่ยนะคะ หรือพรบคู่ชีวิตเนี่ยค่ะ
อ๋อ
และอีกเรื่องนึงซึ่งสะท้อนปัญหาของพี่ๆน้องๆชาวคนข้ามเพศเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการรับรองเพศสภาพนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งมีปัญหาอย่างมากนะคะ อันนี้ขออนุญาตเล่าในเรื่องของ อ่า พี่น้องคนข้ามเพศก่อนละกันนะคะ
ได้ค่ะ
เนื่องจากว่าคำนำหน้านามกับภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยค่ะ เวลาไปติดต่อประสานงานกับองค์กรหน่วยงานต่างๆเนี่ย
อื ม
ไม่สอดคล้องกันนะคะ
อืม
กรณีล่าสุดที่เรียกว่าเป็น Talk of the Town อยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือเรื่องของข้าราชการนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเพื่อนกับเปรมเองเนี่ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นข้าราชการครูนะคะ แต่ อ่า ครูเนี่ยเป็นครูข้ามเพศนะคะ ตอนสมัครเข้าไปเนี่ยเขาก็แต่งกายนะคะ
อืม
ตามเพศสภาพเดิมก็คือแต่งกายเป็นชายไปก่อนสมัครงานอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
ก็ตามระบบก็ได้บัตรข้าราชการนะคะ ได้ใบประกอบวิชาชีพครู
อืม อืม
แต่เมื่อวันหนึ่งตอนนี้ครูเนี่ยทำงานมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะ
บัตรต่างๆก็หมดอายุ คราวนี้ต้องต่ออายุ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าครูท่านเนี้ยได้ไปปรับเปลี่ยนร่างกายมาแล้วนะคะก็เป็นหญิงข้ามเพศนะคะจากเดิมถูกระบุเป็นชาย
อืมค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ไปผ่านกระบวนการทางการแพทย์ทุกอย่างก็คือเป็นสุภาพสตรีนะคะ
อา ค่ะ
สมบูรณ์แบบและ
อืม
คราวนี้เนี่ย รูปปัจจุบันเนี่ยไปยื่นขอ
อืม
บัตรข้าราชการใบใหม่ ใบประกอบวิชาชีพครูใบใหม่เนี่ย
อื
ไม่สอดคล้องกับรูปเดิมขึ้นมา
ม อ๋อค่ะ
คราวนี้เป็นปัญหาอย่างมาก เพราะว่ารอเป็นปีๆก็ยังไม่ได้บัตร
อ๋อ
คราวนี้ครูเนี่ยก็ไม่สบายใจ คือ
ค่ะ
ความเจ็บช้ำน้ำใจไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองเท่านั้น
อืม
แต่ว่าเป็นครูที่ลูกศิษย์รักด้วยนะคะ
อื
ลูกศิษย์ก็เลยขอให้ไปรับรองให้หน่อย
ม
เพราะว่าจะต้องกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา
อื
แต่ว่าการไปรับรองให้นักศึกษาให้นักเรียนเนี่ยต้องใช้บัตรข้าราชการ
มค่ะ ค่ะ
ครูก็เลยบอกว่า โอ้ ครูตรงนี้ครูช่วยไม่ได้ แต่เดี๋ยวแนะนำเพื่อนอีกคนหนึ่งให้ละกัน เพราะฉะนั้นปัญหาตอนนี้ก็เลยเกิดขึ้นว่า
อา
บัตรข้าราชการหรือเอกสารรับรองตัวตนของเขาเนี่ยนะคะ ซึ่ง
อืม
จะต้องสอดคล้องกับระบบระเบียบเครื่องแต่งกายของข้าราชการพลเรือน ซึ่งคำนำหน้านามกับรูปเนี่ยต้องสอดคล้องกัน
อืม ค่ะ
แต่คุณครูท่านนี้ยื่นรูปปัจจุบัน ซึ่งไม่สอดคล้องกับคำนำหน้านาม
อืม ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นครูที่ดำเนินหน้าที่ต่อไปนะคะ ทำหน้าที่คุณครูมาสิบกว่าปีและดำเนินต่อไป แต่ว่าไม่มีบัตรข้าราชการและยังไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูใบใหม่
อืม
ช่วยเหลือ อ่า ลูกๆนักเรียนก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ เป
อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งของเรื่องของการรับรองเพศสภาพนะคะ
อืม ค่ะ ซึ่งจริงๆ จริงๆแล้วจะว่าไปมันก็คือสิทธิขั้นพื้นฐานของเราเนาะ อา อันเนี้ยแต่ว่ามา
ใช่ค่ะ
มากระทบ กระทบถึงการดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพด้วย เนื่องจากไปอ้างอิงเอากับ อ่า ตัวเอกสารหลักฐานนั่นแหละ ซึ่งมันไม่ตรงอา
และกฎระเบียบก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะคะ
ค่ะ สำหรับเรื่องนี้ในกรณีแบบนี้ใน เอ่อ สมาคมหรือว่าเครือข่ายที่รวมตัวกัน เอ่อ มี เอ่อ ข้อเสนอแนะหรือว่ามี เอ่อ แนวคิดสำหรับการจัดการอุปสรรคปัญหาในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างคะ ได้มีการพูดคุยกันบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็คือทางสมาคมเนี่ยนะคะ ทำงานร่วมกับภาครัฐ เช่นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อืม ค่ะ
นะคะ ซึ่งรับผิดชอบในเรื่องพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศ อันนี้เรียกว่าเราขยับมานะคะ
อืม
ก็คือมีพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศมารับรองเรื่องราวเหล่านี้ ซึ่งเราก็ต้องร้องเรียนผ่านผ่านช่องทางวรพนะคะ คณะ วินิจฉัยหรือพิจารณาความ การเลือกปฏิบัติ
อ๋
ด้วยเหตุแห่งเพศอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็มีการเริ่มมีการร้องเรียนเหตุการณ์เหล่านี้เข้าไปมากขึ้นนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับการแต่งกายนะคะ
อืม
ถูกร้องเรียนเข้ามาเยอะมากค่ะคุณอ้อม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้าห้องสอบไม่ได้ เพราะว่าคำนำหน้านามในเอกสารเนี่ยไปขัดกับเครื่องแบบที่เขาแต่งมาหรือว่าการแต่งกายของเขามาเข้าห้องสอบไม่สอดคล้องกับคำนำหน้านาม
อ๋อ อ๋อ อื
หรือแม้กระทั่งการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรก็จะต้องมีเครื่องแต่งกายระบุตามเพศอย่างเงี้ยค่ะ
ม
ระยะหลังมีเรื่องราวเหล่านี้ถูกร้องเรียนเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าบุคคลก็ต้องการที่จะแสดงความเป็นตัวเองนะคะ ซึ่งถือเป็น
อืม ๆ
เขาเรียกว่า freedom of expression อย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
สิทธิในการแสดงออก
อา
ความเป็นตัวตนของเขา ซึ่งก็ถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม
ตรงเนี้ย ก็ดีใจในแง่ที่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาอึดอัดคับข้องใจกับอะไรเนี่ยเขาก็กระตุ้นเตือนและสอบถามนะคะ เข้ามาซึ่งเราก็ผลักดันต่อไปตามช่องทาง
อืม อื
ให้ภาครัฐได้รับรู้แล้วก็ผลักดันต่อไปสู่การชวนให้ปรับเปลี่ยน
ม ค่ะ
กฎหมายนโยบายถ้าเป็นไปได้อย่างเงี้ยค่ะคุณอ้อม
อืม เรื่องนี้สำหรับในประเทศไทยเรา เราเห็นแหละว่ามันยังติดขัดมีอุปสรรคอยู่นะคะ ทั้งในเรื่องของแง่กฎหมายอะไรต่างๆ ระเบียบวิธีต่างๆเนี่ยนะคะ ได้ ถ้า ถ้าลองเทียบกับในต่างประเทศนะคะ ในประเทศอื่นๆเนี่ยเขามีการ เอ่อ มีความก้าวหน้าในเรื่องนี้ไปอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ อันนี้เนี่ยในแง่ของยังอยู่ที่เรื่องของคำนำหน้านามแล้วกันนะคะ
อา ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็อ้างอิงวิธีปฏิบัติของหลายประเทศ ยกตัวอย่างสักหนึ่งประเทศก็คือแคนาดาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แคนาดาก็มีความก้าวหน้าถือว่าเป็นนอร์ทอเมริกา ก็คืออเมริกาเหนือเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็พูดถึงเรื่อง gender X
อืม
gender X เนี่ยก็คือเรื่องของเวลาเราระบุในเอกสารเนี่ย ถ้าเป็นวัฒนธรรมตะวันตกก็จะต้องเป็น male female หรือตัวย่อก็คือ M F
อา ใช่ค่ะ
เอาไหมคะ
อืม
ทีนี้เนี่ย gender X ก็คือการระบุให้กับคนที่ไม่อยากจะอ้างอิงตาม เขาเรียกระบบคู่ต่างทางเพศ เอ็ม เอฟเนี่ยก็คือชายหญิง
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าคนที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันไม่อยากจะอ้างอิงตามระบบนั้น เพราะว่าเชื่อในความหลากหลายทางเพศ
อืม ค่ะ
ก็สามารถระบุในเอกสารในเรื่องของ gender หรือเพศสภาพเนี่ย เป็นตัว X ก็ได้
อ๋อ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะแต่งชายแต่งหญิงแต่งอย่างไร เพื่อสะท้อนความเป็นตัวคุณเนี่ย
อืม
เอกสารก็จะไม่ขัดแย้งกับคุณ ซึ่งก็เป็นมิติหนึ่งที่สอดแทรกอยู่ในร่างพรบ
อืม อืม
รับรองเพศสภาพของประเทศไทยที่กำลังผลักดันด้วยเช่นกัน
อื
แต่ว่าเนื่องจากว่าแนวทางมีหลายแนวทางแล้วกำลังกำลังพูดคุยกันอยู่เพื่อให้ตกผลึกนะคะ
ม ค่ะ
ก็
อืม
อันนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งมิติก็คือว่าถ้าคุณไม่อยู่ในระบบคู่ต่างนั้นน่ะ
อืม
คุณก็สามารถที่จะใส่ gender หรือความเป็นเพศเป็นตัว X ก็ได้ บัตรประชาชนเนี่ยนอกจากชายหญิง
อืม
ก็สามารถ เอ็ม เอฟ แล้วก็สามารถมี X ได้ด้วย
อื
นะคะหรืออีกวิธีการหนึ่งอีกมิติหนึ่งอีก
ม
option หนึ่งก็คือไม่ระบุบางคนก็บอกว่าคำนำหน้านามนั้นสำคัญขนาดไหนใช่ไหมคะ ก็
อื
ไม่ต้องระบุได้ไหม
ม
หรือว่าเราต้องมานั่งคิดกันว่าเอ๊ะช่องทางไหนที่สำคัญจำเป็นจะต้องระบุคำนำหน้านาม ช่องทางไหนไม่จำเป็น
อืม
อย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ อย่างเช่นอาจ
ในบางเรื่องเช่น เวลาเราชีวิตประจำวันของเราไปประชุมสัมมนา ต้องมีป้ายตั้งหน้า
อา
อ่าตัวเราเนี่ย
อืม ๆ ค่ะด้านหน้า
ป้ายตั้งบนโต๊ะเนี่ยค่ะ หรือว่าป้ายแขวนคอ
ค่ะ อา
เป็นป้ายชื่ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
กรณีแบบนั้นจำเป็นไหมที่ต้องระบุคำนำหน้านาม
อื
อย่างเงี้ยเป็นต้น
ม
นะคะ มันมีหลายระดับในการขับเคลื่อน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการชวนให้คิดในเชิงกฎหมายนโยบาย ชวนให้คิดในเชิงระเบียบปฏิบัติในวิถีชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถ้าจะคุยต่อไปในเรื่องการทำความเข้าใจอะค่ะ คุณอ้อม
ค่ะ
เวลาเราพูดถึง แอล จี บี ที
อืม
เริ่มจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้ว อ๋อ แอล จี บี ที พูดถึงความหลากหลายทางเพศ
อา
แต่ตอนนี้ขอคุยต่อไปอีกนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
คุณอ้อม
ค่ะ
ว่ามี
เชิญค่ะ
ไอ คิว เอ็น เข้ามาด้วย
อ๋อ มี ไอคิวเอ็นเพิ่ม
เราจะเริ่มได้ยินแล้ว
อืม
แอล จี บี ที ไอ คิว เอ็น
อา
ขอเล่าในเรื่อง ไอ คิว เอ็น เนี่ยค่ะ
ค่ะ
I ก็คือ อ่ะ แอล จี บี ที L ก็คือ lesbian
อา
Gay ก็คือ gay
ค่ะ
เอ้ย G ก็คือ gay
ค่ะ
B คือ bisexual
อา
T คือ transgender ซึ่งต้องอธิบายอีกนิดหน่อยว่า transgender ทุกวันนี้ไม่ใช่ผู้ชายข้ามไปเป็นผู้หญิง หรือที่เรียกว่าหญิงข้ามเพศแล้วนะ
อืม อืม
มีผู้หญิงข้ามไปเป็นผู้ชายที่เรียกว่าชายข้ามเพศด้วย
ข้ามมาเป็นผู้ อา อืมค่ะ
นะคะ คราวนี้มาสู่จุดสำคัญและ
ค่ะ
I คือ intersex ก็คือคนที่เขามีลักษณะแสดงเพศทั้งสองเพศ
อืม อ๋อ
ตั้งแต่เขาเกิดออกมาคราวนี้เริ่มจะเกิดมิติของการแพทย์เข้าไปเลือก หรือพ่อแม่ผู้ปกครองเข้าไปเลือกเพศให้เขา
อ
ตั้งแต่เริ่มืต้น
ม
ปัญหาก็คือว่าพอคนเริ่มเข้าสู่อายุ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ขึ้นมาเนี่ย เริ่มสนใจเรื่องเพศมากขึ้น เขาเริ่มตั้งคำถามกับเพศที่ถูกคนเลือกให้
อืม ค่ะ อืม
คราวนี้ก็เลยเป็นประเด็นว่า เอ๊ะ หรือว่าคนที่เป็น intersex เนี่ย เขาจะต้องระบุเพศตอนอายุยี่สิบหรือสิบแปดค่อยมาระบุด้วยตัวของเขาเอง คราวนี้เป็นประเด็นขึ้นมาตรงนี้
อืม อืมค่ะ
ถัดมาค่ะ เรื่องของตัว Q ค่ะ คุณอ้อม
ค่ะ
ตัว Q เนี่ยก็คือ queer ต้องอธิบายนิดนึงว่า queer เนี่ยเป็นรากศัพท์ภาษาอังกฤษแปลว่าแปลกประหลาดมาก่อน
อ๋อ ค่ะ
แต่ด้วยการขับเคลื่อนทางสังคมของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ จากสังคมตะวันตก ส่วนใหญ่มาจากอเมริกาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
queer เนี่ยถูกเอามาใช้เป็นการขับเคลื่อนทางสังคมของคนผิวดำผิวสีมาก่อนนะคะ
อื
เพราะว่าสังคมตะวันตกในอเมริกาเนี่ยมีคนผิวขาวเยอะกว่าในช่วงยุคสมัยก่อนหน้านี้
ม อืม ค่ะ อืม
คนผิวสีถูกเรียกว่า queer of nation
อ๋อ
เพราะว่าคุณมีสีผิวที่ต่างไปจากคนกลุ่มกลุ่มใหญ่ที่เป็นผิวขาว
อืม ค่ะ
แต่แนวคิดเดียวกันในการเรียกร้องความมีตัวตนเนี่ย
อืม
ในยุคถัดมาก็ถูกเอามาใช้สำหรับคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ก็คือคุณถูกมองว่าแปลกเพราะความเป็นเพศคุณต่าง
อืม อืม
จากเดิมที่เขามีหญิงมีชายเป็นส่วนใหญ่เนี่ย ตอนนี้มีความหลากหลายทางเพศ
อืม อืม
ก็เลยคำว่า queer หรือ Q เนี่ยถูกเอามาอธิบายความหลากหลายทางเพศด้วย
ค่ะ
และปัจจุบันเนี่ยอธิบายความหลากหลายทางเพศมากกว่าอธิบายสีผิว
อ๋อ ค่ะ
ตัว Q ก็เลยสะท้อนคนที่ไม่อยากจะยึดโยงกับระบบคู่ต่างทางเพศเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือไม่ใช่แค่มีเพศหญิงเพศชายเท่านั้นนะ
อืม
แต่มีคนที่เขาก้าวข้ามไปจากระบบผู้หญิงผู้ชายด้วย แล้วเขาเรียกตัวเองว่าเป็น queer
อืม
เป็น Q
ค่ะ
หรือบางทีอาจจะมีแสลงว่า Q ก็คือ questioning คือคนที่เขายังตั้งคำถามกับตัวเอง และคนอื่นก็ยังตั้งคำถามกับเขาว่า เอ๊ะ คุณเพศไหนกันแน่
อ๋อ อา
อย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือ
อา
questioning
อืม ค่ะ
คราวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือตัว N
ค่ะ
ซึ่งสังคมไทยยุคนี้พูดกันเยอะมากเลยนะคะ
อืม
การขับเคลื่อนทางสังคมให้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของกฎหมายนโยบาย ก็มีแนวคิดเรื่องตัว
อืม
N ก็คือ non-binary
อืม ค่ะ
ที่บอกว่าคู่ต่างหญิงชายเนี่ยค่ะ
อืม
เราจะเห็นดารานักแสดงนะคะ หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ อืม
ทางโลกออนไลน์เนี่ย ออกมาปรากฏตัวด้วยเพศสภาพที่เหมือนแบบมีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยนะคะ
อา
เราก็เดาว่าอ๋อเขาเป็นผู้ชายหรือเขาเป็นเกย์แต่เอาเข้าจริงเขาบอกว่าเขาเป็น
อา
non binary เขาบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยไม่มีเพศเขาก็เลยใส่กระโปรง
อืม อ๋อ
ทั้งที่ร่างกายของเขาเนี่ยเหมือนเป็นผู้ชายมีกล้าม นึกภาพออกไหมคะ
ค่ะ
เราจะเริ่มเห็นมากขึ้น
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อะ
เนี่ย อันเนี้ยเขามาด้วย
ว่า
กลุ่มตัว N เนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ อะ เราเหลือเวลาอีก
ก็คือเขาไม่ยึดโยงกับคู่ต่างทางเพศค่ะ
ค่ะ เราเหลือเวลาอีก สอง นาทีค่ะ อ่า ที่จะพูดคุยกัน สรุปสั้นๆตรงนี้สำหรับในเรื่องของ เอ่อ กลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ ณ เวลานี้เรากำลังจะพูดถึงสิทธิที่ กลุ่มพี่น้องที่มีความหลากหลายทางเพศต้องการและกำลังขับเคลื่อนอยู่ แนวทางต่อไปสำหรับทั้งในเรื่องของพรบสมรสเท่าเทียมกันและการรับรองเพศสภาพเนี่ยจะทำอย่างไรกันต่อไปคะสำหรับเรื่องนี้
ก็ถ้าพูดสองหลักใหญ่ๆนี้ก็คือเรื่องพรบคำนำหน้าเออไม่ใช่ค่ะการรับรองเพศเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พรบรับรองเพศเนี่ยก็คืออยากจะเสนอให้มองในแง่ของ self determination ซึ่งก็เป็นภาพสะท้อนของสิทธิมนุษยชนก็คือแต่ละคนต้องระบุตัวหรือความเป็นตัวเขาได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้มันก็จะสอดแทรกว่าทำไมเขาต้องมาเรียกร้อง
อืม
นะคะพรบเพื่อรับรองความเป็นเพศของเขา
ค่ะ
นะคะ
อืม
ในส่วนของสมรสเท่าเทียมหรือพรบคู่ชีวิตเนี่ยค่ะ
อืม
สิ่งที่น่าคิดก็คือว่าหลายประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยก็คือเริ่มจาก same sex civil partnership ก็คือพรบคู่ชีวิตมาก่อน
อืม ค่ะ
แล้ววันหนึ่งก็เรียกร้องกันต่อแล้วก็พัฒนามาเป็นสมรสเท่าเทียมในภายหลังก็คือแก้กฎหมายแต่งงาน
อืมค่ะ
คำถามก็คือสังคมไทยต้องเดินตาม step นั้นอยู่ไหม
อืม
หรือว่าเราเก็บเกี่ยว best practice ก็คือหลายประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขา นำไปสู่การแก้กฎหมายแต่งงานเราแก้กฎหมายแต่งงานเลยได้ไหมอันเนี้ย
อืม
ขอแปะฝากเอาไว้เป็นคำถามแล้วกันค่ะว่าเราจะต้องมีแนวทางแบบไหน สำหรับสังคมไทยซึ่งเราถูกมองว่าเป็น
อืม
สวรรค์สำหรับ แอล จี บี ที นะคะ
โอ้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเรียกร้องให้ได้กฎหมายนโยบายที่รองรับ คนที่มีความหลากหลายทางเพศด้วย
อืม
ค่ะ
อืมค่ะนะคะก็จริงๆแล้วมีรายละเอียดอีกเยอะแยะหลากหลายประเด็นที่
ต้องคุยกันอีกเจ็ดวันนะคะคุณอ้อม
ใช่ <laughs> น่าจะได้มาพูดคุยกันนะคะมีโอกาสจะได้มาพูดคุยกันในสำนึกของสังคมกันอีกในประเด็นของความเท่าเทียมกันของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะแหมเสียดายเวลาวันนี้สำหรับสำนึกของสังคมเนี่ยหมดเวลาจริงๆนะคะมีโอกาสจะได้มาพูดคุยกันใหม่นะคะวันนี้ดิฉันอรดาสุคนธสิทธิ์นะคะคุณเปรมปรีดาปราโมชณอยุธยาค่ะอุปนายกสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยพร้อมทั้งทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันศุกร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สิทธิมนุษยชนหมายถึง ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคลที่ได้รับการรับรอง หรือคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ หรือสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่ประเทศไทยต้องปฏิบัติตาม หากเห็นการละเมิด หรือถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน โปรดแจ้งการละเมิดสิทธิได้ที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ โทรศัพท์สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาราชการ
ร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆเพื่อสร้างคุณค่าพัฒนาสังคมไทยกับรายการสำนึกของสังคมโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ